สวัสดีทุกท่านนะคะ รอบนี้เป็นการคำนวณตัวเลข 4 ตัวนะคะ ชุดของงวดวันที่ 7 มกราคมนี้นะคะ ก็ยังคงออกรางวัลเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าดูจาก ถ่ายทอดครั้งที่แล้วนะคะ ของหวยลาวเขาก็บอกว่า พบกันใหม่ในงวดหน้า นั่นก็หมายความว่างวดของวันที่ 7 ยังคงออกรางวัลปกติอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ทำการคำนวณตัวเลข 4 ตัวนะคะ มาให้รับชมในงวดนี้ สำหรับแนวทางตัวเลข 4 ตัวนะคะ ก็จะเกิดจาก 4 สูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีสูตรที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 โดยสูตรที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นหมื่นบวกด้วยพันบวกด้วยหน่วยคูณด้วย 2 บวกด้วย 9 สูตรที่ 2 นะคะ เป็นหมื่นบวกด้วยร้อยคูณด้วย 2 หลัก 10 แล้วก็ 9 สูตรที่ 3 นะคะ เป็นหลักพันคูณด้วย 2 หลัก 10 หลักหน่วยคูณด้วย 3 บวกด้วย 7 นะคะ สูตรนี้จะใช้เยอะหน่อยนะ4 สูตรนี้นะคะ สูตรที่ 4 ก็จะเป็นหลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักพันหลักร้อยคูณด้วย 2 แล้วก็บวกด้วย 7 มีตัวเลขย้อนหลังนะคะที่ 3 งวดก็คำนวณวันที่ 24 ธันวาคมเช่นเคยนะคะ สำหรับในสูตรนี้เดี๋ยวเราคำนวณตัวเลขให้ดูเลยว่าตัวเลขจาก 4 สูตรทั้งหมดได้มาเป็นเลขอะไรบ้าง เริ่มจากงวดแรกนะคะ วันที่ 24 เราใช้เป็นเลขหลักหมื่นนะคะ ก็คือเลข 0 บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลข 2 หลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 6 คูณ 2 ได้เท่ากับ 12 แล้วก็บวกด้วย 9 คงที่ 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 13 นะคะ สูตรที่ 2 ใช้หลักหมื่นคือเลข 0 หลักร้อยคูณด้วย 2 นะคะ หลักร้อยรอบนี้คือ 0 นะคะ คูณ 2 ได้เท่ากับ 0 หลัก 10 เป็นเลข 9 บวกกับ 9 คงที่ 9 บวก 9 ได้เท่ากับ 18 สูตรที่ 3 หลักพันคูณด้วย 2 2 คูณ 2 ได้เท่ากับ 4 หลัก 10 นะคะ เป็นเลข 9 หลักหน่วยนะคะ เป็น 6 6 3 ได้เท่ากับ 18 บวกกับ 7 4 บวก 9 ได้เท่ากับ 13 นะคะ 3 บวกกับ 8 ได้เท่ากับ 11 11 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 18 ตัวสุดท้ายนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 0คูณหลักหมื่นคูณด้วย 3 นะคะ 0 คูณ 3 ได้เท่ากับ 0 หลักพันเป็นเลข 2 หลักร้อยรอบนี้คือ 0 นะคะ คูณ 2 ได้เท่ากับ 0 บวกกับ 8 ใช้ 2 บวก 8 ได้เลยนะคะ ก็ได้เท่ากับ 10 ได้เลข 0 สูตรแรกนะคะได้มาเป็น 3880 ซึ่งตรง 4 ตัวเลยนะคะ วันที่ 28 ออกมาเป็น 3880 นะคะ งวดนี้งวดแรกตรงทั้ง 4 หลัก ก็มาดูของงวดวันที่ 28 นะคะสำหรับ สูตรชุดนี้ สูตรแรกเลยนะคะ เป็นหลักหมื่นคือเลข 1 บวกด้วยหลักพันนะคะ เป็นเลข 3 หลักหน่วยรอบนี้เป็นเลข 0 นะคะ คูณ 2 ได้เท่ากับ 0 แล้วก็บวกด้วย 9 คงที่ 1บวก3นะคะเป็น4 4บวกกับ9ได้เท่ากับ13ตัวต่อไปนะคะหลักหมื่นเป็นเลข1บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย2หลักร้อยเป็นเลข8คูณ2ได้เท่ากับ16หลัก10นะคะก็เป็นเลข8สูตรนี้บวกด้วย9คงที่1บวก6ได้เท่ากับ7 7บวกกับ8ได้15 5บวกกับ9ได้เท่ากับ14ตัวต่อไปนะคะหลักพันคูณด้วย2 3คูณ2ได้เท่ากับ6หลัก10นะคะเป็นเลข8หลักหน่วยในรอบนี้เป็นเลข0นะคะแล้วก็บวกด้วย7คงที่6บวกกับ8ได้เท่ากับ14นะคะ4บวกกับ7ได้เป็นเลข11สูตรที่4นะคะหลักหมื่นคูณด้วย3 1คูณ3ได้เท่ากับ3บวกด้วยหลักพันนะคะเป็นเลข3หลักร้อยคูณด้วย2 8 2ได้16บวกกับ8คงที่3บวก3ได้6 6บวก6ได้12นะคะ2บวก8ได้เท่ากับ10ชุดนี้นะคะเป็นเลข3410วันที่30ธันวานะคะ4301ในรอบนี้จะเห็นว่าหลักพันหลักร้อยสลับนะคะหลักหน่วยหลัก10สลับนะคะก็ได้เป็นคู่โต๊ด2บนนะคะ2ล่างและ2บนนะคะต่อไปนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลข2หลักพันเป็นเลข4หลักหน่วยในรอบนี้นะคะเป็น1คูณ2ได้เท่ากับ2แล้วก็บวกด้วย9 2บวก4ได้เท่ากับ6 6บวก2ได้เท่ากับ8นะคะ8บวก9ได้เท่ากับ17สูตรที่2หลักหมื่นค่ะหลักร้อยคูณด้วย2 3คูณ2ได้เท่ากับ6หลัก10เป็น0นะคะบวกกับ9 2บวก6ได้เท่ากับ8นะคะ8บวก9ได้เท่ากับ17สูตรที่3 4คูณ3นะคะ4หลักพัน4คูณ2ได้เท่ากับ8หลัก10เป็นเลข0หลักหน่วยรอบนี้คือ1นะคะคูณกับ3บวกกับ7 8บวก3นะคะมีค่าเท่ากับ11 11บวก7ได้เท่ากับ18ตัวที่4หลักหมื่นเป็น2นะคะ2คูณ3ได้เท่ากับ6หลักพันเป็นเลข4หลักร้อยรอบนี้คือ3คูณ2ได้เท่ากับ6นะคะบวกกับ8คงที่6บวก4ได้10 10บวก6ได้16 6บวกกับ8ได้เท่ากับ14ชุดที่3นะคะที่เราคำนวณออกมาคือเลข7784นะคะซึ่งก็จะไปตรงกับผลของงวดวันที่4คือออก7784ตัวตรงนะคะในชุดนี้เราได้งวดแรกตัวตรงงวดที่2นะคะได้ตัวกลับของ2ตัวบนและ2ตัวล่างแล้วก็งวดที่3นะคะได้เป็น 3R4 ตัวตรงเลย งวดของวันที่ 4 หลักหมื่นนะคะเป็นเลข 5 หลักพันนะคะเป็นเลข 7 หน่วยในรอบนี้คือ 4 คูณ 2 ได้เท่ากับ 8 นะคะบวกกับ 9 5 บวก 7 ได้เท่ากับ 12 นะคะ2บวก 8 ได้เท่ากับ 10 10บวก 9 ได้เท่ากับ 19 สูตรที่ 2 ใช้หลักหมื่น หลักร้อยคูณด้วย 2 หลัก 10 บวกด้วย 9 5บวก 4 ได้ 9 นะคะ9บวก 8 ได้ 17 7 บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 18 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันคูณด้วย 2 ได้ 14 หลัก 10 เป็นเลข 8 หน่วยนะคะเป็นเลข 4 คูณ 3 ได้ 12 แล้วก็บวกกับ 7 4บวก 8 ได้เท่ากับ 12 นะคะ2บวก 2 ได้ 4 4บวกกับ 7 ได้ 11 ตัวสุดท้ายหลักหมื่นคือ 5 คูณ 3 ได้เท่ากับ 15 หลักพันเป็นเลข 7 หลักร้อยคือเลข 7 คูณ 2 ได้ 14 แล้วก็บวกกับ 8 5บวก 8 ได้ 5บวก 2 5บวก 7 ได้ 12 นะคะ2บวกกับ 4 ได้เท่ากับ 6 6บวก 8 ได้เท่ากับ 14 ได้ตัวเลข 9814 นะคะอ๋อเดี๋ยวนะคะ สูตรนี้บวกผิดนะคะ สูตรที่ 2 นะคะ ได้เป็นเลข 5 บวกกับ 4 ได้เท่ากับ 9 9บวก 8 ได้ 17 นะคะ 7 บวกกับ 9 ได้เท่ากับ 16 นะ ต้องได้เป็นเลข 6 ก็จะได้เป็นชุด 9614 นะคะสำหรับชุดที่ 4 ที่เราคำนวณออกมาได้ ก็เอามาจับชุดนะคะ 3 ตัว 2 ตัวนะคะ 9 6 1 4 เอา 2 ตัวก่อนนะคะ ก็จะได้ 96 91 แล้วก็ 94 อีก 3 ชุดนะคะ 6 1 6 4 แล้วก็ 14 ชุด 3 ตัวนะคะ จับแยกได้ทั้งหมด 3 ชุดไหม4 ชุดนะคะ 9 6 1 9 6 4 9 1 4 นะคะ แล้วก็ 6 1 4ได้ครบแล้วนะคะสำหรับชุดแนวทางของวันที่ 7 มกราคมนี้นะคะ 9614 สำหรับเลขที่คำนวณได้ในงวดนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ